วัฒนชีวาเราสกัดมาจากพืชที่ใช้เป็นอาหารประจำวันอยู่แล้ว มังคุดฝรั่งก็ใบบัวบกก็งาดำแล้วก็ถั่วเหลืองตัวไหนที่ไม่ดีเราก็สกัดออก แล้วก็นำมาผสมในสัดส่วนที่เหมาะสม สามารถที่จะไปมีประสิทธิภาพในเชิงของวิทยาศาสตร์ด้วย ในการเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ก็จะทำให้เกิดการย้อนวัยเกิดขึ้น ก็คือร่างกายจะทำงานได้มีประสิทธิภาพดีเท่ากับตอนที่อายุน้อยกว่าอายุปัจจุบันนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เราบอกว่าไร้ผลข้างเคียง แล้วก็ลดการติดเชื้อต่างๆ หนุ่มสาวไปกับวัฒนชีวาในเชิงของวิทยาศาสตร์ก็คือเราเจาะเลือดดู ให้เซลล์กลับมาทำงานได้ดี แน่นอนอวัยวะที่เสื่อมสภาพไปก็จะกลับมาฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้น สรุปถ้าคุณใช้นวัตกรรมที่เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ที่ชื่อว่าวัฒนชีวา ก็จะเพิ่ม ซี ดี สี่ ซี ดี แปด ได้ทำให้เสริมภูมิคุ้มกันป้องกันการติดเชื้อได้เหมือนได้วัคซีนตามธรรมชาติ ลดอัตราเสี่ยงต่อการเกิดเนื้อร้ายนะคะ